ดวงชะตา 12 ราศีเดือนกันยายน 2558 ราศีเมษ 13 เมษายน 13 พคา การงาน มีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่ โปรเจกต์สำคัญเริ่มเดินหน้า แต่ต้องระวังคำพูดในที่ประชุม การเงิน รายได้ดีขึ้น มีเงินก้อนเข้ามา แต่ระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนต่างถิ่น คนมีคู่ระวังเข้าใจผิดเล็กน้อย สุขภาพ พักผ่อนน้อย อาจป่วยเพราะเครียด ราศีพิเศษ สิบเฟพังคนศึกษามีเยอะ การงาน เจอแรงกดดันจากเจ้านาย แต่คุณจะผ่านไปได้ การเงิน ใช้เงินเก่งในเรื่องบ้านรถของสวยงาม ความรัก คนโสดเจอถูกใจจากการทำงานคู่รักวุ่นวายเพราะคนรอบข้าง สุขภาพ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไมเกรนกำเริบ ราศีเมถุน ฟ้ามียุเยสับโกโค การงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือเริ่มสิ่งใหม่ได้เจอผู้ใหญ่สนับสนุน การเงินหมุนเงินเก่ง แต่ต้องควบคุมการใช้บัตรเครดิต ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนมีคู่ความสัมพันธ์สดใสสุขภาพ โรคกระเพาลำไส้ควรระวัง ราศีกรกฎอาศีผู้โสโก การงาน เด่นเรื่องงานสร้างสรรค์ศิลปะ การเจรจา การเงินมีโชคลาภเล็ก แต่ต้องการเงินเพื่อฉุกเฉิน ความรัก คนโสดได้เจอคนอายุมากกว่า คนมีคู่ระวังเรื่องหึงหวง สุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ราศีสิงห์17สุขมทุ่งเตีย การงานได้โปรเจกต์ใหญ่แต่เหนื่อยต้องใช้พลังใจมาก การเงินมีรายได้พิเศษแต่ระวังการลงทุนเสี่ยง ความรัก คนโสดเสน่ห์แรง คู่รักปรับความเข้าใจกันได้ดี สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย ราศีกันเซตโกยูนิซิพอตต่อเคอ การงานช่วงขาขึ้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือคำชม การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือมรดก ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคู่แท้คนมีคู่หวานชื่น สุขภาพแข็งแรงแต่ควรออกกำลังสม่ำเสมอ ราศีตุล17ต้องขอ25พอเยการงานต้องเดินทางติดต่อไม่เป็นงานเริ่มชัดเจน การเงินใช้จ่ายเรื่องครอบครัวมากขึ้นแต่ไม่ลำบาก ความรัก คนโสดอาจเจอรักทางเกิน คู่รักห่างกันบ้างเพราะงาน สุขภาพ ระบบหายใจคอหลอดลมต้องดูแล ราศีพิจิก 16พยงรุ่งยูนิ15ทงคูการงานเจออุปสรรคเล็กน้อยแต่คุณพลิกสถานการณ์ได้ การเงินมีช่องทางรายได้ใหม่เข้ามา ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาจีบแบบจริงจัง คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคง สุขภาพ ระวังเรื่องความดันและหัวใจ ราศีธนู16ครึ่งศึกษามังคอการงาน มีงานด่วนงานเร่ง แต่คุณเอาอยู่ การเงิน เสี่ยงโชคมีเกณฑ์ได้ลาภเล็ก ความรัก คนโสดเจอคนใหม่ผ่านเพื่อน คนมีคู่ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น สุขภาพ ควรตรวจสุขภาพประจำปี ราศีมังกร 14โมก1สัมภา การงาน เดินด้านการวางแผนได้โปรเจกต์ระยะยาว การเงิน เก็บเงินอยู่ตัว แต่รายจ่ายจุกจิกเยอะ ความรัก คนโสดมีคนต่างวัยสนใจ คู่รักหันมาดูแลกันมากขึ้น สุขภาพ ระวังภูมิแพ้ ผิวหนัง ชาติราศีกุม13โคโพ13มีโค การงาน ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่นกว่าคนอื่น การเงิน ได้เงินจากการเจรจาธุรกิจส่วนตัว ความรัก คนโสดพบรักแบบไม่ทันตั้งตัว คู่รักปรับความเข้าใจกันได้ สุขภาพปวดคอบ่าไหล่จากการนั่งทำงาน ราศีมีน14มีคมนู12ไม่ใหญ่ การงาน มีงานลับงานเบื้องหลังให้ทำแต่สำเร็จอย่างดี การเงิน รายได้เข้ามาเรื่อยๆแต่ควรเก็บมากกว่าใช้ ความรัก คนโสดยังไม่เจอถูกใจคู่รักมีเหตุให้ห่างชั่วคราว สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุเล็กจากการเดินทาง โดยรวมเดือนกันยายน2568ถือเป็นเดือนที่หลายราศีได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ไทยทั้งงานความรัก และการเงิน แต่ต้องมีสติไม่ผลีผลาม แล้วโชคชะตาจะอยู่ข้างคุณครับ
ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะขอขอบคุณที่รับชม